บอนนาญี่ปุ่นเลี้ยงแบบนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะพามาชมเทคนิคการเลี้ยงบอนนาญี่ปุ่น เราจะเลี้ยงอย่างไรให้ต้นใหญ่ ต้นโตแบบนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนมากเราก็จะเห็นต้นบอนนาญี่ปุ่น ที่เลี้ยงในอ่าง เลี้ยงในกระมังหรือในกระถางค่ะ แต่นี่คือต้นบอนนาญี่ปุ่นที่เราแยกเลี้ยงมาจากในกระมังค่ะ เราก็จะมาเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ เราจะนำมาปลูกเอาไว้ในสวนในร่องค่ะ ชายร่องน้ำค่ะ แล้วก็จะปลูกเหมือนเผือกหอมเลยค่ะ เราจะปลูกเอาไว้ชายทั้งร่องค่ะ นี่ก็จะเป็นการทดลองปลูกบอนนาญี่ปุ่นชายร่องน้ำของเราค่ะ แล้วก็จะเลือกมาปลูกเอาไว้ในสวนค่ะแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการทดลองปลูกครั้งแรกของเราค่ะ ซึ่งตอนแรกเราก็แยกพันธุ์มาจากในกระมังค่ะ ตอนนั้นในกระมังก็มีขนาดต้นเล็กๆเองค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยงมาได้2เดือนแล้วค่ะ เราก็รู้สึกว่าการเลี้ยงแบบชายร่องน้ำร่องสวนแบบนี้บอนนาญี่ปุ่นเจริญเติบโตดีมากๆเลยค่ะ เขาก็จะชอบอยู่ที่โคลนเย็นๆค่ะ ต้นบอนนาญี่ปุ่นค่ะ เลี้ยงแบบนี้ก็ทำให้ต้นอวบใหญ่ค่ะ รากหาอาหารได้ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากรากหาอาหารได้ดีแล้ว หน่อก็ยังเกิดเก่งมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งหน่อเล็กๆออกมาค่ะ รอบๆต้นหลายหน่อเลยค่ะ ค่ะ นี่เราก็จะปลูกเอาไว้กลางแดดค่ะ แต่เราก็เลือกที่จะปลูกใต้ร่มไม้สักนิดนึงค่ะ นอกจากบอนนาญี่ปุ่นแล้ว เราก็ยังนำเจ้าฟาโลแมสนำมาปลูกในชายร่องแบบนี้ด้วยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเจริญเติบโตดีมากๆเลยค่ะ ทั้งฟาโลทั้งบอนนาญี่ปุ่นค่ะ บอนนาญี่ปุ่นและฟาโลแมสก็จัดอยู่ในสายพันธุ์ของโคโลคาเชียค่ะ เขาก็จะชอบความชื้นแฉะเย็นค่ะ การเลือกปลูกกับดินโคลนแฉะๆก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าการปลูกบอนสายพันธุ์โคโลคาเชียค่ะ เขาก็จะชอบอยู่กับดินที่เป็นธรรมชาติค่ะ ถ้าใครปลูกฟาโลแล้วเกิดอาการหัวเน่าหัวยุบค่ะ ก็ให้ดูค่ะ ส่วนมากก็จะเกิดจากดินปลูกค่ะ ดินปลูกที่มีส่วนผสมของดินหมักเยอะเกินค่ะ ถ้าใครเกิดอาการหัวยุบหัวเน่าก็ให้เลือกใช้ดินที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้น้อยที่สุดค่ะ เราก็จะไม่เกิดอาการหัวยุบหัวเน่าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บอนนาญี่ปุ่นก็จะแตกหน่อแตกไหลออกมาเยอะเลยค่ะ เราก็สามารถที่จะ ตัดส่วนนี้ค่ะนำไปชำกับขุยมะพร้าวสับได้แล้วค่ะ ให้หน่อ ดกเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นการเลี้ยงบอนนาญี่ปุ่นที่ให้อยู่แบบธรรมชาติค่ะ การตัดไหลบอน ถ้าใครไม่มีเวลาที่จะตัดนำไปชำกับขุยมะพร้าว เราก็สามารถที่จะนำมาปลูกสดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่เขาก็จะมีอาการทิ้งใบแล้วก็จะเฉาประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ หลังจากนั้นเขาก็จะฟื้นตัวได้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ใน 1 ต้นเราก็สามารถที่จะตัดหน่อตัดไหล ได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่เราก็ทยอยตัดไปแล้วรุ่นหนึ่งค่ะ นี่ก็ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาของไม้ด่างค่ะ ถ้าอยู่กับแดดจัดค่ะ ส่วนที่มีความด่างเยอะค่ะ เขาก็จะเกิดอาการของใบไหม้ค่ะ ความด่างเยอะเขาก็จะสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีเท่ากับใบเขียวๆค่ะ ใบเขียวๆก็จะเห็นได้ว่าไม่เกิดอาการใบไหม้เลยค่ะ ส่วนมากที่จะไหม้มากก็จะเป็นเพราะความด่างของเขานั่นเองค่ะ การปลูกแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการให้น้ำค่ะ เพราะเขาสามารถที่จะดูดน้ำมาเลี้ยง ลำต้นได้เองค่ะ นี่ก็เป็นการปลูกบอนนาญี่ปุ่น เอาไว้แบบสวยๆให้ธรรมชาติดูแลค่ะ ปลูกแบบนี้เราสามารถที่จะทำการขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆเลยค่ะ การปลูกกับดินปลูกแบบนี้ก็จะทำให้ต้นเขาอวบใหญ่แข็งแรง เมื่อต้นเขาอวบใหญ่แข็งแรง เขาก็จะมีภูมิต้านทานโรคและแมลงได้ดีค่ะ ค่ะ เพื่อนๆทุกคน และคลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์การปลูกบอนนาญี่ปุ่นที่ปลูกไว้กับชายร่องค่ะ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ว่าการปลูกแบบนี้ก็จะทำให้ต้นบอนนาญี่ปุ่นของเราโตเร็วและแข็งแรงดีค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่เป็นแบบชายร่องชายสวนแบบนี้ก็สามารถ ทำการปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ